สวัสดีครับโอ้ยนะครับกับพี่ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ พี่จุ๊บแต่ละ
เออ สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เรา ดู ก็ดูมามามาเปลี่ยนสีครับดูว่าเป็นไงบ้างครับ <laughs> ใช่ครับ
ใบไม้เปลี่ยนสี
วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่เกียวโตนะคะ
เออ
วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักพี่จุ๋มนะคะ
อ่า
เป็นนักเรียนแต่เป็นนักเรียนพี่ใหญ่ของเรานะคะ
ไอแก่แล้ว
แก่แล้ว จะบอกว่าอายุน้อยอย่างเดียวมาเรียนอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ต้องอายุน้อยๆแล้วค่อยมาเรียนใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เนาะเรา
ใช่เท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้ ถ้าว่ามีใจแล้วก็มาเรียนได้เนาะ
ใช่แต่ต้องพยายามมากกว่าน้องๆทุกคนหน่อยเพราะว่าด้วยความที่อายุเยอะขึ้น
ความจำเราอาจจะ
เราจะจะน้อยลงมากเมื่อก่อนเราจำไปสอบได้เลยแต่นี่ต้องจำสองสามรอบแล้วก็ยังยังตกอยู่
ใช่
แต่เซนเซก็ให้โอกาส
เออ ค่ะ
เรียนใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
เรียนมาอีกรอบนึง
เพื่อความชัวร์
เพื่อความชัวร์ อันนี้พี่ฝนนะคะ
โอเคค่ะ
พี่อีกคนหนึ่งที่ อ่าเป็นพี่ใหญ่ของเราอีกคนหนึ่งนะคะ
พี่
พี่ฝนก็เพิ่งมาถึงญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ค่ะประมาณเดือนเกือบเดือน
อืม มาถึงได้หนึ่งเดือนก็คืออาจจะยังยังอยู่ในช่วงปรับตัวอยู่นะคะ ก็กำลังดูงานพิเศษด้วย แล้วก็ปรับเรื่องการเรียนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราผ่านบริษัทผลิตชาเขียว ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดเกียวโต แล้วก็อำเภออุจินะคะ ก็เลยแวะเข้ามาดูนิดนึงนะคะ เป็นยังไง ภายในเขาก็จะมีเครื่องเครื่อง เครื่องอะไรอะเหมือนเครื่องปั่นใบชา เครื่องอบใบชาเหรอคะ อยู่ นะคะ แบบว่าของสมัยก่อนนะคะ ยังดีอยู่ คนนี้ถ้าจะสภาพแย่นะครับ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่จุดที่เราจะมาดูใบไม้เป็นสีค่ะ
นี่ครับ
มันยังเขียวอยู่เลย ก่อนเข้าศาลเจ้านะคะ จริงๆเราต้องล้างมือ แล้วก็บ้วนปากด้วย แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะพี่จุ๋ม โคโรนาค่ะก็ล้างมืออย่างเดียวพอ จริงๆนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นจุดดูใบไม้เปลี่ยนสีของแบบคนท้องถิ่น
อืมแต่เนื่องจากว่า
ของคนญี่ปุ่น แต่ทีนี้ ปีนี้มันเหมือนจะหนาวช้าเนาะ
อืม
ก็มาถึงยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ๋อปกติ
ยังไม่มีอะไรเลย เราก็เลยมาเดินเล่นบริเวณรอบๆนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีศาลเจ้าอุจิ เป็นศาลเจ้าประจำอำเภออุจินะคะ ที่เรามาอยู่ตรงนี้คืออำเภออุจิ ทุกคนคะ ในการที่เราจะมาคำนับศาลเจ้าในญี่ปุ่นนะคะ เขามี การปฏิบัติด้วยนะคะ ก็คือหนึ่งเราต้องคำนับสองครั้ง คือเราหนึ่งเราต้องทำบุญก่อน โยนเหรียญก่อน แล้วก็คำนับสองครั้งนะคะ สองครั้งเสร็จแล้วก็ตบมือสองครั้ง อืม จากนั้นเราก็อธิษฐานหรือบอกกล่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วช็อตสุดท้ายก็คือคำนับรอบสุดท้ายหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเกิดใครมาญี่ปุ่นแล้วยังงงจำไว้เลย คำนับสอง ตบมือสอง อธิษฐาน แล้วก็คำนับอีกหนึ่งครั้งค่ะ อ่ะทุกคนลุงมาซื้อมาให้ค่ะ
ไม่เอาค่ะ
เอากินชิมชาเขียวไป
มันคืออะไร
มันคือชาเขียว
ชาเขียวครับ
ของขึ้นชื่อไปเอาคนละอัน
อ่ะให้ให้น้องก่อน
คือยังไงครับยังไง
โอเว่น กินเลยครับ หนูหนูหนูหลบหลบตรงนี้นะครับ
ที่กินกับ อ๋อคุรุมะทุกท่าน
พี่จุ๋มกิน
ไม่ไม่เอาของหวาน
ก็หวาน
ของหวานไม่ชอบ
อ่ะไม่ชิมสิ
ทำไม
ซื้อมาครบคนนะเนี่ย ครบคน กินสิ
อืมที่เคยเห็นมันที่เอาไปปิ้งอ่ะ
มันมันไม่หวานเลย มันไม่หวานเลย อันนี้เป็น ดังโงะชาเขียว อืม